สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kunjaekungailcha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 nnel ค่ะ ตรงนี้คือจุดนัดรับสมาชิกไปพร้อมกันค่ะ คนนี้คือน้องชายของกุญแจเองค่ะ น้องชายแจพร้อมฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ก่อนที่จะถึงจุดที่ฉีดวัคซีนค่ะ แสงอาทิตย์สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน เราก็จะเดินไปถึงทางเข้ากันเลยนะคะทุกคนค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นทางเข้าของตึกที่ฉีดวัคซีนค่ะ จากนั้นเราก็เดินเข้าไปวัดอุณหภูมิค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆตึกที่ฉีดวัคซีนเลยค่ะ นี่คือคลิปที่น้องกันฉีดวัคซีนค่ะ แต่บอกว่าน้องกันเก่งมากๆเลยนะคะ ที่ถ่ายคลิปไปให้แม่ดูอีกแล้วค่ะ ครับ ขอบคุณครับ จากนั้นเวลาน้องฉีดเสร็จนะคะ ก็จะมีการพักค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศตึกอีกแล้วนะคะ เป็นตึกที่ฉีดค่ะ แล้วก็แม่ก็มาถ่ายรูปกับน้องด้วยค่ะ ผ่านไปด้วยดีเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายของเพื่อนๆค่ะ ทุกคนโอเคแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงด้วยค่ะทุกคน สรุปว่าทุกคนกลับมานะคะ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ